สเต็ปเครื่อง ลูก54นะครับ ชักเดิมก็ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอยู่ในช่องเจม เรซซิ่งอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ มารีวิวรถนะครับ เป็นรถ ของช่างยุนะครับแต่ก่อนเขา จัดทรงเซงนะครับ ทรงวัยรุ่นโครงไก่นะครับ ก็วันนี้มาดูกันนะครับว่าจะเป็นทรงอะไร นี่ครับทรงรถอินโดครับ โอ้โหเปลี่ยนอะไรไปเยอะมากเลยนะครับ ดูครับ อินโด แต่ก่อนนี่เป็น ทรงเชงนะครับ เดี๋ยวนี้มาเป็นอินโดเฉยเลยนะครับ ช่างยูบอกว่า จะเอามาออกทริปนะครับ ดูครับ สวยๆเลยนะครับเป็นแนวทางให้กับ ทุกคนได้นะครับสำหรับการแต่งอินโดนะครับ นี่ครับ ก็วันนี้เจ้าตัวขอไม่ออกกล้องนะครับเจ้าตัว ไปไหนไม่รู้แล้วครับให้ผมมารีวิวแทนนะ ก็ มาเริ่ม จากตรงไหนดีอะ เริ่มที่แปลกๆเลยเริ่มจากข้างหลังก่อนเลยแล้วกันนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นป้ายทะเบียนนะครับอุ้ยไม่ใช่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นบังฝุ่นนะครับ จาก Lazada เลยครับถูกๆ แล้วก็จะมีแตะนะครับ แตะหลังนะครับ นี่ครับเอาใส่ของได้ชิวๆเลยนะครับใส่กล่องใส่พวกกล่องเสื้อผ้านะครับ แล้วก็จะมีสายรัดนะครับ สายรัดบ้านๆเลยครับ เบาะก็จะเป็นเบาะกีดนะครับปาดบางนะครับทรงเรียบนะครับดูครับ นี่ครับ เรียบจนปวดดากเลยนะครับ ขี่ไปไกลๆนี่ต้อง10 โลนะครับจอดพัก เพราะอะไรครับเพราะว่าปวดดากนะครับ ก็ มาดูโช้คกันนะครับโช้คก็จะเป็นโช้ค YS แท้นะครับเป็นโช้คแก๊สนะครับเป็นอะไรโช้คกระบอกนะครับ นี่ครับ มีแก๊สอยู่ข้างในนี้ด้วยนะ จะเป็น YS สีแดงนะครับสูงเท่ากับโช้คเดิมเลยนะครับ ตัวนี้คู่หนึ่งนี่ประมาณ 2-3 พันได้นะครับ นี่ครับ คู่หน้าหลัง ปรับได้ตามปกติเลยนะครับก็จะใส่เป็นน็อต ทองด้วยนะครับน็อตทองนี่ ตัว450นะครับ เนี่ยครับใส่ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ ขอบนี่ จะเป็นขอบ ของ ล้อแม็กนะครับขอบล้อแม็ก จะพ่นสีเป็นสีส้มนะครับสีส้มแสบดากนะครับ เบาะก็แสบดากล้อก็สีแสบดากด้วยเหมือนกันนะครับ จะพ่นเป็นสีส้มนะ แล้วก็จะมีจุกนี่นะครับ จุกลูกเต๋านะครับ จุกลม ก็จะใส่ข้างหลังจะใส่ยาง 450/100นะครับ เห็นไหมเอ่ย คงไม่เห็นหรอก ยางหน้าก็เหมือนกันนะครับ ยางหน้าก็จะใส่ เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับแต่ไม่เหมือนยางหลังเนาะจะพ่นเป็นสีขาวด้วย แล้วก็ตัดส้มนะครับ ยางหน้าก็ 50/100เหมือนกันนะครับ นี่ครับ อ่ะรีวิวข้างหลังก่อนเนาะ น็อตก็จะเป็นน็อต สีทองเหมือนกันนะครับตัว เท่าไหร่อ่ะ60 70น็อตแกนล้อนะครับสเตอร์ก็จะไล่เป็นสเตอร์ ไม่เห็นนะครับ34นะเจ้าตัวบอกนะครับ หลัง34หน้า14นะครับโซ่จะเป็นโซ่428นะครับ วัยรุ่นอินโด ไล่ได้นะครับไล่ ตามช่างยุได้นะครับ แล้วก็พักเท้าก็จะเป็นพักเท้าไทเทเนาะ พักเท้าจระเข้ นะครับใส่ทั้งสองข้างเลย พักเท้าจระเข้นะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ชุดสีนะครับชุดสีก็จะเป็นชุดสีเดิมนะครับจากทรงเชงทรงเชงตะก่อเลยนะครับ นี่ครับรถนี้ไม่นิยมติดสติกเกอร์ครับดูครับ เป็นออนทัวร์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ติดสติกเกอร์ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่เน้นสติกเกอร์นะ หรือว่าเขาไม่ให้มาไม่รู้นะครับ อ่ะ มาไล่ชุดบนกัน ชุดบนก็จะมีกระจกนะครับ กระจก แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลืมแล้วครับเดี๋ยวขอไปตรงอื่นก่อน ก็จะใส่ ชิวนะครับชิวหน้าชิวหน้า ใช่ไหมวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่เคยแต่งอินโดมาก่อนนะ แล้วก็ใส่อะไรเนี่ย ราวตากผ้าเหรอครับเนี่ยแกนอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีใส่ที่ใส่โทรศัพท์ด้วยนะครับ อันนี้เรียกว่าแกนอะไรเนี่ย เมื่อกี้ยังถามเจ้าตัวอยู่เจ้าตัวยังบอกอยู่ผมลืมไปซะสนิทเลย อ่ะ สายอินโดก็จะรู้ดีนะว่าเป็นแกนอะไร กับอันนี้ ชิวมือเหรอ ชิวหน้านะฮะมั้ง แล้วก็ จะไล่เป็นเบรกมือแต่งนะครับ ปรับระดับได้ด้วยนะครับ นี่ครับเบรกมือแต่งเป็นสีน้ำเงินนะ เห็นไหมท่านผู้ชม แล้วก็ปลอกแฮนด์ก็เป็นปลอกแฮนด์เดิมนะครับ เดิมสองข้างเลย แล้วก็จะใส่ อะไรอะ ตะกร้าเหรอ ตะกร้าหน้าเหรอตะกร้าหน้าก็อยู่นี่ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็มีน็อตทองด้วยนะ นี่น็อตทองตัว50-60 บาทนะครับ อ่ะวัยรุ่นอินโดน่าจะรู้ดีนะครับว่า ข้างบนนี้เขาใส่อะไรกันบ้างนะครับช่างยุใส่นะครับ แล้วก็นี่ครับ มือคลัตช์โดมิโนนะครับ แล้วก็ จะมีไฟสปอตไลท์นะครับ จะเปิดเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะสายรัดตะกร้าด้วยนะครับวัยรุ่นอินโดต้องใช้นะครับสายรัดตะกร้านี้เป็นสีดำนะครับ แล้วแกนล้อหน้าแกนล้อหน้าเป็นแกนล้อหน้าแต่งนะครับ เป็นของพอร์ตน็อตพอร์ตนะ ทั้งสองข้างเลยนี่ ข้างนี้ก็มีนี่ แล้วก็จะใส่เป็นจานรูปรอยตีนนะครับ วัยรุ่นอินโดผมก็ คิดว่าไม่แนะนำให้ใส่นะใส่จานเดิมมาดีแล้วนะครับ แล้วก็ ไล่น็อตด้วยนะครับไล่น็อตทอง ปั๊มก็เป็นปั๊ม อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักครับ อ่ะมาดูสเต็ปเครื่องกันนะครับ เอ้ยก่อนที่ไปดูสเต็ปเครื่องก่อนมาดูท่อนะครับ ท่อจะเป็นท่อหน้าแดงสาย4นะครับ นี่ครับโลโก้เก่าเลยนะครับ แดงสาย4ไทยแลนด์นะครับ แล้วก็จะใส่เป็น กันร้อนไทเทนะครับ อุ๊ยท่อยังร้อนอยู่นี่ผมลืมไปผมขี่มานะเนี่ยดูปากท่อของน้าแดงเขานะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ต่อไปนะครับไฟก็จะเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับทั้งสองข้างเลย นี่ แล้วก็ข้างหน้าก็มีนะครับ เป็นไฟเลี้ยวเดิมนะครับ มา พามาชมสเต็ปเครื่องคันนี้กันนะครับคันนี้ก็จะเป็นสเต็ปเครื่อง ลูก54นะครับ ชักเดิมก็อินโดเขาจะแต่ง54 53นี่มั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ54หัวนูนนะครับ นี่ก็จะใส่ ที่ระบายด้วยนะครับ สายต่อลงไปข้างล่างนู่นนะครับ เรือนก็จะเป็นเรือนเดิมนะครับคว้านปากเอานะครับช่างยุคว้านเอาคนเดียวนะครับ คว้านเป็น26มิลนะครับเฮ้ย27มิลดิเดิมมัน25มั้ง แล้วก็จะเป็นกองแต่งด้วยนะครับอยู่ในนู่นนะ กองหมกนะ จะเป็นกองเลสสั้นนะครับแล้วก็หมกด้วย ที่บัง อะไรที่บังกองนะช่างมันเถอะ เนี่ยครับก็จะใส่เป็นมือคลัตช์ด้วยนะ54ลูกคันนี้นะครับเพราะว่า คันเดิมของเขาเครื่องเดิมมันยังไงอะคลัตช์มันลื่นนะครับนี่ คลัตช์มันลื่นเนาะจะใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ต่อมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปสายข้างบนนู่นนะครับ นี่ครับ กองก็เป็นกองเลสั้นนะ เห็นไหมท่านผู้ชม น่าจะเห็นแหละ นี่ครับอินโด สเต็ปคร่าวๆนะ ผมก็ไม่เคย เล่นอินโดเหมือนกันนะถ้าผมมีผมก็จะเล่นอยู่นะ ก็จะไม่รู้ พวกข้าวของนะครับ ว่าเขาใส่กันอะไรกันบ้างนะพอรู้แต่นะครับ นี่ครับทรงก็ พอได้อยู่นะครับรถคันนี้นะครับ โหลด 1.5 นิ้วนะนี่ โหลด 1.5 นิ้วนะครับ ก็เอาขี่ สนุกนะครับแล้วก็ทรงก็ได้เลยนะครับขี่ทรงอย่างได้เลยนะครับทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยนะครับ อินโดช่างยุนะครับแต่ก่อนเป็นทรงเชงนะ เดี๋ยวนี้มาเป็นทรงอินโดละ เดี๋ยวสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังนะครับหน้าไมค์ก็ขึ้นปกตินะครับ พามาชมเสียงลูก53กัน สตาร์ทไม่ลงว่ะ แข็งจดเลย สตาร์ทไม่ลงครับ แป๊บนะท่านผู้ชม มันแข็งครับ เป็นไงอ่ะท่านผู้ชมลูก54อ่ะโอ้โห กำลังอัดเยอะเกินอ่ะผม เดี๋ยวผมขอ อันนี้ก่อน ขอสตาร์ทดีๆก่อน แม่งเอ้ยรถช่างจะตกละ มาสตาร์ทเรียบร้อยแล้วครับ เสียงท่อก็จะประมาณนี้นะครับ รีวิวรถ นี่นะครับเสียงท่อก็จะประมาณนี้นะลูก54จะดังสปริงวาล์วนิดนึงนะท่านผู้ชม เสียงท่อหน้าแดงก็นุ่มๆเลยนะครับ เป็นผ่าหมกนะ โอ้โห แน่นจริงๆฮะกำลังอัดอย่างแน่นเลยเมื่อกี้ ผมขายขำให้คนดูไป เลยอ่ะรถผม โซนิกผมสู้ยังไม่ได้เลยนะ ยังไม่เคยลองวัดกันนะครับเดี๋ยวถ้าได้ออกทริปเดี๋ยวก็ จะถ่ายคลิปชมให้ดูนะ ว่า พวกผมจะไปทริปกันที่ไหนนะ ก็นี่ครับทรงประมาณนี้เลย อินโดนะครับ54ก็คลิปนี้ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรอีกก็ คอมเมนต์ได้นะครับให้คอมเมนต์ได้เดี๋ยว ถ้าใครอยากให้รีวิวรถก็บอกผมได้นะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย บายครับจุ๊บๆ